สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้พามาเข้าสวนอีกตามเคยแล้วจ้ะ เป็นไดน้ออยู่ดีมีแฮงกันบ่พี่น้อง มาเบิ่งต้นบักแตงเฮาจ้ะ พู้นเห็นลูกหนึ่งอยู่ข้างในพุ่นพี่น้อง เห็นบ่ พู้น อยู่ตรงเหล็กเขียวๆ พอดี น่าน อันนี้จะเป็นบักแตงน้อยแล้วจ้ะ บักแตงขี้กาเนาะ นี่ อันนี้ก็สิได้มามัดเพิ่นขึ้นคือกัน กำลังสิเป็นหมากน้อยนี่ ถ้ามันขึ้นสุดนี่แล้วจะเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง บ่มีไม้ต่อเลยนี่ ต้องไปหาไม้มาต่อให้ค้างให้เขาบ่นี่ จะให้แบบเขาย่อยลงมาเนาะจ้ะ เอ้ย สิได้หาเสือกมามัดขึ้น เบิ่ง บักเขือเทศกำพร้า บักเขือเทศบ้านเฮาเนาะจ้ะ ไว้ใส่ตำบักหุ่ง นี่ก็อีกทางหนึ่ง อันนี้หน่วยยาวๆ สงสัยจะเป็นแตงร้าน ถ้าหน่วยน้อยๆ ป้อมๆ ก็สิเป็นบักแตงหน่วยน้อยๆ บ้านเฮาเนาะ แตงกวา ลูกน้อย ไปพี่น้อง เข้าสวนไปเก็บดอกหอมกันบัดนี้ เก็บดอกก่อน เอ้ย ดอกหอมก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ย เป็นอีหยังเนี่ย ลิ้นพันกัน ดอกหอม ดอกหอม เริ่มลงหัวแล้วจ้ะ ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วเนาะ หรือไปนึ่งใส่ปลาก็ได้ คลิปที่แล้วไปนึ่งใส่ปลาแล้ว คลิปนี้ก็คือสิบ่กินปลาดอกพี่น้อง คลิปนี้คือสิลวก ดอกน้อยๆ ก็เอาไว้ก่อนเนาะ เก็บอันใหญ่ๆ ไปก่อน กรอบดีขนาด นี่ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะจ้ะ คนเพิ่นเข้าโบสถ์ นี่พี่น้อง อันที่เฮาหักดอกเพิ่นไปแล้วเนาะ สิเป็นแบบนี้ ส่วนใดที่บ่มีแดด ดอก โอ้ย มีแดดว่าซั่น ส่วนใดที่เพิ่นบ่มีดอกเพิ่นก็จะหักไปแล้วจ้ะ นี่ บ่ได้บำรุงอีหยังเลยพี่น้อง ปลูกตามมีตามเกิดนะจ๊ะ ใส่ปุ๋ยรองพื้นตั้งแต่แรกๆที่ปลูกนี่ คิดว่าบรอกโคลี จักสิเป็นอิหยังก็ยังบ่รู้ เฮ้ย ปลูกผักปีนี้บ่ได้ดั่งใจ คือ จักปลูกหยัง จักเพาะหยังบ่รู้ ปนเปผสมกันไปเบิด โควิททำให้จิตวุ่นวาย ว่าซั้น แม่นบ่บุพี่น้อง แต่บ่มีโควิดก็วุ่นวายอยู่ โควิดมาแฮงวุ่นวายคักกว่าเก่า โอ้ย พู้น เก็บดอกหอมเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้เด้อ พาเบิ่งบักพริกหยวกนำ ปะ ได้แล้วพี่น้อง กำบักใหญ่เนาะจ้ะ งามๆ ไปผัดกะแซ่บ มาเบิ่งบักพริกไอโฟนข้อยพี่น้อง พู้นนะ เป็นไดน้อ พู้น พริกไอโฟนนะจ๊ะเด้อ พริกไอโฟนเก็บเม็ดเอง หรือว่าพริกหยวก พริกยาวบ้านเฮาล่ะ พู้น ต้นนั้น อ๋อ หมากนี่คือหล่น มันแสบมาเล่นในสวนนี่บ่ หือมันตั้งหล่น กำลังดกพี่น้อง นี่ ต้นน้อยๆก็กำลังดก อันนี้คือต้นหอมที่ปลูกจากเม็ดเด้อจ้ะ เอาต้นใหญ่ๆไปกินแล้ว นี่ยังอีกต้นหนึ่ง ต้นใหญ่คัก หอมพันธุ์นี่ เดี๋ยวสิไว้อันหว่านอีกอยู่พุ้น ส่วนหม่องนี้ที่หยอดไว้ก็เม็ดเด้อจ้ะ หอมเม็ดคือกัน แต่ว่าเป็นเม็ดที่ซื้อมาจากบ้านเฮาเนาะ ซื้อมาจากเมืองไทย บักเขือเทศทางนี้ก็ต้นใหญ่ต้นงาม เบิ่งพุ้น เป็นหมากแล้วพี่น้อง บักเขือเทศกำลังเป็นหมากเนาะ นี่ ภาคภูมิใจ ต้นเตี้ยๆ เตี้ยรากดินเลยพี่น้อง หน่วยใหญ่ขนาด เอาลี่ เอาเสื่องแสบไว้ เดี๋ยวก็สุกแล้วนี่ ออกเหลืองๆแล้วจ้ะ ต้นบ่ค่อยสมบูรณ์ แต่หน่วยใหญ่ขนาด นี่ ฮองน้ำ เอาน้ำฝนมาใส่กะละมังใหญ่ไว้ทุกจุดของสวน เวลาที่เอาเก็บผักแล้วเอาผักมาล้างก็สิบ่ได้เที่ยวหลายรอบเนาะ ส่วนผักบุ้งนะจ๊ะ นี่กำลังงามคือกันพี่น้อง กำลังได้ปุ๋ยเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมาตัดไปกินแล้วจ้ะ ต้องตัดรอบแรกเนาะ แต่ทางนี้จะเป็นตอที่สอง ถ้าตัดใบก็เหลืองๆ พี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ พามาเก็บดอกหอมงามๆ เนาะจ้ะ แล้วก็มาเบิ่งพริกไอโฟนของเฮา พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ